เชกา ตำรวจลับแห่งโซเวียตปราบศัตรูของรัฐด้วยความรุนแรง ไม่ไต่สวนตามระบบยุติธรรม ภาพ เชกา เชกา ราวปีคศ 1919 รู้จักเชกาตำรวจลับแห่งโซเวียตหน่วยสุดโหดของเลนิน ปราบศัตรูของรัฐด้วยความรุนแรง ไม่ไต่สวนตามระบบยุติธรรม วลาดิมีร์เลนินสถาปนาอำนาจขึ้นปกครองรัสเซียอย่างเบ็ดเสร็จเมื่อปลายปีคศ 1917 หลังจากการปฏิวัติของพรรคบอลเชวิกในการสืบทอดเจตนารมณ์แห่งการปฏิวัติตามทฤษฎีมาร์กซ์และเปลี่ยนรัสเซียสู่ระบอบสังคมนิยม ในช่วงที่เพิ่งก้าวขึ้นสู่อำนาจนี้เอง เลนินจึงจำเป็นต้องควบคุมอำนาจให้มั่นคง วิธีการหนึ่งคือการจัดตั้ง เชกา เชกา หรือตำรวจลับเพื่อกำจัดภัยคุกคามใดก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์ต่อตัวเขาเอง ต่อพรรคบอลเชวิกและต่อการปฏิวัติรัสเซีย ภาพ วลาดิเมียร์เลนิน เชกามีหน้าที่ปราบปรามฝ่ายตรงข้ามและสอดส่องความเคลื่อนไหวของประชาชน ตลอดจนเพื่อสร้างความเป็นระเบียบแบบแผนและความมั่นคงทางสังคม โดยมีวิธีการคือสร้างความหวาดกลัวและใช้ความรุนแรง เพื่อข่มขวัญประชาชนให้ยอมรับอำนาจของพรรคบอลเชวิก การดำเนินงานของเชกาคือตรวจค้น จับกุม และลงโทษบุคคลที่เป็นภัยและต่อต้านการปฏิวัติ การตรวจสอบข่าวและรับผิดชอบข่าวกรองต่างประเทศ การคุ้มครองและป้องกันการทำลายระบบการคมนาคมขนส่งทั้งทางบกและทางน้ำ การต่อต้านงานจารกรรมทั้งภายในและภายนอกประเทศ การควบคุมดูแลค่ายกักกันแรงงาน และคุกตลอดจนการจัดตั้งกองกำลังพิเศษและหน่วยป้องกันตามหัวเมืองและพรมแดน ในช่วงแรกศูนย์บัญชาการของเชกาตั้งอยู่ที่กรุงเปโตรกราด เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมืองหลวงในขณะนั้นภายหลังเมื่อรัฐบาลโซเวียตย้ายเมืองหลวงไปยังกรุงมอสโกในคศ 1918 จึงย้ายศูนย์บัญชาการเชกาตามไปด้วย ต่อมาได้จัดตั้งหน่วยงานสาขาของเชกาตามเมืองต่างๆทั่วประเทศ ระยะเวลา 6 เดือนแรกของการก่อตั้งเชกามีบทบาทและอำนาจไม่มากนักเนื่องจากมีบุคลากรจำกัดและขาดแคลนงบประมาณ หน้าที่ของเชกาจึงจำกัดอยู่เพียงแค่การตรวจค้นและจับกุมบุคคลที่ต้องสงสัยมาสอบสวนเท่านั้น เมื่อเลนินประกาศกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีคศ 1918 เรื่อง The Socialist Fatherland is in Danger ที่สนับสนุนแนวทางการใช้วิธีการเด็ดขาดรุนแรงเพื่อให้ได้ชัยชนะ เฟลิกซ์ เอ็ดมุนโดวิช เซอร์ซินสกี้ คอมมิวนิสต์ชาวโปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกคณะกรรมการกลางพรรคบอลเชวิก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ผลักดันการออกกฎหมายว่าด้วยวิธีการใช้ความรุนแรงหลายฉบับเพื่อกวาดล้างปราบปรามศัตรูของรัฐบาลรัสเซีย ประกอบกับในปีคศ 1918 เมื่อรัสเซียเข้าสู่สงครามกลางเมือง การควบคุมประชาชนเป็นไปอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทำให้บทบาทของเชกาเพิ่มสูงมากโดยยศเซียจินสกีซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าเชการะหว่างปีคศ 1918 ถึง 1926 ได้กำหนดให้ใช้มาตรการรุนแรงทุกรูปแบบเพื่อให้เชกาสามารถจับกุมและกวาดล้างประชาชนที่ถือเป็นศัตรูของการปฏิวัติและรัฐบาลได้อย่างเด็ดขาด หน่วยปฏิบัติงานของเชกาคือกองกำลังพิเศษที่ติดอาวุธซึ่งมีอำนาจเต็มที่ในการตรวจค้น จับกุมยึดทรัพย์และสามารถประหารชีวิตประชาชนที่ได้ชื่อว่าเป็นศัตรูได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องมีการไต่สวนพิจารณาคดีตามกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้เชกายังมีอำนาจในการประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ต่างๆตามที่เห็นสมควร ภาพ การปฏิบัติงานในห้องใต้ดินของเชกา ภาพวาดโดยไอแวน VLA ดิเมียชอฟ ประมาณการว่าระหว่างเดือนธันวาคม ปีคศ 1917 ถึงเดือนมิถุนายน ปีคศ 1918 เชกาประหารชีวิตประชาชนที่ถูกกล่าวหาเป็นอาชญากรและศัตรูของรัฐบาลไปเพียง 22 คนแต่ในครึ่งหลังของปีคศ 1918 จำนวนผู้ถูกประหารชีวิตก็มีมากกว่า 6,000 คนโดยเฉพาะหลังเหตุการณ์การพยายามลอบสังหารเลนินในปลายเดือนเมษายน ปีคศ 1918 นโยบายการใช้ความรุนแรงและการปฏิบัติงานที่เข้มงวดของเชการะหว่างปีคศ 1918 ถึง 1921 ส่งผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์กว่า 60,000 คนถูกกล่าวโทษทรมานและถูกสังหารอย่างทารุณและอีกกว่า 150,000 คนเสียชีวิตเพราะความอดอยากเนื่องจากถูกทอดทิ้งให้อดตายในคุกและค่ายกักกันแรงงาน บทบาทและอิทธิพลของเชกาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี้นับเป็นจุดเริ่มต้นสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวของคอมมิวนิสต์หรือ Red Terror ในเวลาต่อมาดอเซียจินสกีหัวหน้าของเชกาถึงกับได้รับสมญาว่าเป็นเพชฌฆาตแห่งการปฏิวัติ และเชกาก็ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องมือแห่งอำนาจการบริหารของเลนินและของพรรคบอลเชวิก